อาจารย์ครับเอวเคย25แต่ตอนนี้ปาเข้าไป38ถึง40 กรณีอย่างนี้จะยากง่ายยังไงครับสำหรับสูตร
เยอะมาก
Slim Safe ของเราเนี่ยครับ
ครับ
ค่ะ
ผมคงต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งครับ จะเอาให้กลับมา25นี่เป็นไปไม่ได้แน่
เพราะว่าเราปล่อยไปเยอะแล้วมันเหมือนเสื้อยืดนะ
ครับ แต่ถ้าครับ
ค่ะมันยืดไปแล้ว
มันยืดไปแล้วเนี่ยมันจะหดกลับเข้ามาคงไม่ได้มาก
แต่ถ้าจะออกมาลงอยู่มาอยู่ที่32
ค่ะ
34ผมว่าทำได้ง่ายๆ
อืม
นะครับ
เอาเป็นว่าสักประมาณ 4-5 นิ้วเป็นไปได้
เดือน2เดือนนะครับ
อืม
ใช่ไหมงั้นจาก38ลงสัก5นิ้วก็เหลือ33
นี่เพียงทาเฉยๆนะครับ
ฮ่า
ค่ะ
เพียงทาเฉยๆนะครับไม่ต้องไปนวดไม่ต้องไปทำอะไรมากมายนะ
เพราะฉะนั้นก็แปลว่าไม่ได้ยากจนเกินไป
ครับ
เพียงแต่ว่าอย่าไปหวังที่
เท่าเดิม <laughs> เท่าเดิมนี่คงยากเป็นไป
25 อีกเลย
25 นี่เธอก็ต้องออกกำลังกายหนักแล้วฮะแล้วก็พยายามจำกัดอาหาร
ไม่ได้ ค่ะ
อ่าฮะ
นะครับก็คืออย่ากินมากกว่าที่เราใช้นะฮะ
ค่ะ
แต่จริงๆนะอาจารย์เรื่องนี้เนี่ยอยากจะพูดนิดหนึ่ง
แค่นั้นเอง
คนบางคนเนี่ยพอไปเจออะไรก็ตามที่มีส่วนในการจะช่วยลดหน้าท้องลดเอวลดอะไรต่างๆเนี่ย มักจะมีความคาดหวังว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งวิเศษแล้วตัวเองก็ไม่ระมัดระวังอย่างอื่นเลย
ครับ
อืม
นะเช่น กลับบ้านก็นอนแผ่ไม่เคยออกกำลังกายอยากจะกินไก่ทอดอยากจะกินข้าวขาหมูก็ตามใจตัวเองโดยตลอดแล้วก็มาบอกว่าเนี่ย
ก็กินเต็มที่
ก็มีของช่วยแล้วว่าทำไมต้องมาระมัดระวังด้วยอันนี้คงไม่ใช่ใช่ไหมอาจารย์ครับ
ครับ ครับในโลกของความเป็นจริงของวิเศษอย่างนั้นไม่มี
ฮะ
นะฮะในโลกของวิทยาศาสตร์ก็คือว่าเราจะต้องรู้ว่าเราลดไขมันส่วนเกินลดความเพรียวลดความอ้วนตรงนั้นด้วยหลักวิทยาศาสตร์ลดอย่างไร
ฮะ ฮะ
แล้วถ้าตราบใดที่เรากินมากกว่าที่เราใช้มันไม่มีทางแล้วครับ
อื
ที่เราจะลดเพรียวลงมาได้
ม
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ทำไมอาจารย์ต้องจัดการนวดให้คนเขาดูด้วยล่ะครับ
ก็เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจว่า คุณใช้ไปเถอะ7วันเนี่ยคุณได้ผลแน่แต่ถ้าคุณไม่แน่ใจเราก็นวดให้คุณดู1 ขวดเนี่ยถ้าคุณใช้เนี่ยนะถ้าคุณใช้หมดใน1อาทิตย์มันก็เหมือนกับที่คุณนวดใน1วันนี่แหละ1
อืม
ทีนี้ตอนอาจารย์นวดเนี่ยคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะอาจารย์คัดสรรคนที่มันจะ
ชั่วโมง
ลงได้มาหรือเปล่าหรือว่าอาจารย์นวดจริงๆทีละหลายคน
คือเราเคย ทำถึง30คนนะอาจารย์
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
อืมเยอะมากนะคะ
ก็เกิดก็สาเหตุที่เราทำ30คนเพราะหงุดหงิดนะอาจารย์
ฮะ
หงุดหงิดจากการที่เขาหาว่าเราโกหก
อื
นะครับ
ม
เมื่อเขาหาว่าเราโกหกมากๆเป็นทุกขลาภของนักวิทยาศาสตร์นะอาจารย์
ฮะฮะ
ค่ะ
นักวิทยาศาสตร์นี่พูดโกหกไม่ได้
ฮะ
แล้วถ้าถูกกล่าวหาว่าโกหกโอ้โห คือ
ใหญ่หลวงเลยนะคะอาจารย์
โอ้โห มันเป็นคือ
คือถามอาจารย์ไงครับถ้าอาจารย์มานวดคนเดียวเขาบอกโอ้ยเนี่ยคัดมาแล้วคนนี้นะอาจารย์ก็ต้องเอามาเยอะๆเลยทีละ 30คน
ครับ ครับ
ให้หลากหลายกันไปนะคะ
ก็ 30 คนเลยให้แต่ละคนคัดกันมาเลยนะฮะจากทั่วประเทศเลย
ลดทุกคนไหมครับ
นะฮะ ลดทุกรายครับ แล้วก็ทำเป็นอีเวนต์หนักเลย30เตียงนวด
อืม
ฮะ
พร้อมกันเมื่อ28กันยายนปี
ค่ะ
03นะฮะ
ฮะ
นะครับแล้วก็เราก็ทำแบบเป็นกิจลักษณะเลยนะฮะทำถูกต้องตามหลักครับมีพยานครับมีพยานมีคุณหญิงชัชนีจาติกวณิชมี
ฮะ มีพยานไหมครับ
อืม
Professor ชองเรนหยางซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์นานาชาตินะครับ
ฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีรองอธิการของมหาลัยหอการค้าไทย
ที่สำคัญต้องมีสื่อมวลชนมีไหมครับ
มีสื่อมวลชนมาประมาณ
อ่า
80 ท่าน
อ่าต้องอย่างนี้
นะครับ แล้วแถมยังมี NHK จากญี่ปุ่น KBS จากเกาหลี
ฮะ
รอยเตอร์จากอเมริกา
ฮะ
ทั่ว
ฮะ
มาเป็นสักขีพยาน
โลกเลยนะคะ
ก็เพราะอาจารย์ได้มีการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้ว
ใช่ครับ แล้ววันนั้นผมก็ได้บรรยายหลักการลดรอบเอว
ครับ
แล้วก็ทำให้ กระชับสัดส่วนได้อย่างทันทีนะภายใน1ชั่วโมง
ครับ
แล้วก็เป็นรายการที่ออกทางสื่อ
ครับ
นะครับ พอวันรุ่งขึ้นก็โอ้โหก็อึกทึกครึกโครมนะครับ นะฮะนี่คือสิ่งที่เกิด
อืม
อาจารย์คะแล้วอย่างเราได้สาธิตการนวดให้เขาดูมันได้ผลขึ้นมาจริงๆนะคะและทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะนำกลับไปใช้ด้วยตัวเองที่บ้านเราจะมีวิธีการใช้ที่แตกต่างกันไหมคะอาจารย์
ขึ้น คือกลับไปเนี่ยฮะถ้าสมมติว่าเราสบายๆนะ
ค่ะ
คือผมคิดว่า ปัจจุบันเนี่ย ชีวิตของคนเรามันก็มีงานยุ่งเยอะยุ่งเหยิงอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
การที่จะมีต้องเจียดเวลาไป1ชั่วโมงจริงๆมันจะไม่ใช่1ชั่วโมงมันจะค่าเดินทางไปด้วย 2-3 ชั่วโมงแต่ละครั้งเนี่ยผู้ใหญ่เอวลงไปสัก 2-3 นิ้วเนี่ย บางครั้งมันก็ไม่ค่อยคุ้มอะนะสำหรับบางคน
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าโอเคเรามีสักขวดหนึ่ง สาวไทยยุคใหม่ มีสักขวดหนึ่งวางไว้บนโต๊ะเครื่องแป้ง เช้าขึ้นมาก็เทมาฝาหนึ่งแล้วก็ทนคลึงเบาๆให้มันรั่วให้มันทั่วนะฮะแล้วอีกฝาหนึ่ง2ครั้งก็ประมาณ
ค่ะ
2-3 นาที
อืม
ก่อนนอนก็ทำเช่นนั้นอีกนะครับ
ค่ะ
ก็วันละ2ครั้งก็ประมาณ 5-6 นาที
แต่ทีนี้ขั้นตอนของการใช้ตัวโลชั่นสูตร Slim Safe เนี่ยง่ายกว่านะคะ
ดูเหมือนจะง่ายกว่านะครับ
ครับครับ
หมุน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 
อาจารย์ แค่ 2ครั้งแล้วก็ใช้เวลาแค่2นาทีคือเราไม่จำเป็นต้องเสียเวลาเป็น1 ชั่วโมงอย่างที่เราได้ดูการสาธิตนะคะ
ครับ ครับ คือ อย่างนี้ฮะโซบี คืองานของเรามาทำมาเกือบ10 ปีแล้ว
ค่ะ
ฮะ
ตลอดระยะเวลา10 ปีเนี่ยเรามีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆสมัยที่ เรานวด 30 เตียงตอนนั้นนะฮะ
ค่ะ
เราก็เฉลี่ยแล้ว 30 เตียงแล้วลดไป 2 นิ้วนะฮะปัจจุบันเนี่ย2นิ้วเรื่องจิ๊บจ้อยแล้ว
อ
เพราะมีการปื
อืม
ม
รับปรุงสูตร แล้วการที่เราต้องใช้เวลาสมัยก่อนเนี่ย แต่ละครั้งใช้เวลาสัก 4 นาทีตอนเช้า 4 นาทีตอนเย็นก็ 8 นาทีถึง
ค่ะ
10 นาที
อืม
เดี๋ยวนี้ย่นเวลามาเยอะๆซึมเร็วแล้วก็ประสิทธิภาพฉมังขึ้นนะครับ
ค่ะ
คือไอ้ตรงซึมเร็วนี่แหละที่จะทำให้เวลามันลดลง
ใช่
ครับ
เพราะว่าพอเราเทหนึ่งฝาใส่ในมือเราแล้วก็เราก็คลึงที่หน้าท้องเนี่ยถ้ามันยังไม่ซึมอยู่มันก็จะเห็นเป็นคราบเพราะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเราก็จะต้องหมุนหมุน
ใช่
ครับ
หมุนหมุนจนกว่ามันจะเข้าไป
จนกว่าจะซึมหมด
ครับ
ใช่แต่พออาจารย์ปรับสูตรให้มันซึมเร็วขึ้นเนี่ยแทนที่จะต้องหมุน4นาทีถึงจะหมดเนี่ยหมุน2นาทีก็หมดแล้ว
2นาทีก็หมด
หมดแล้วครับ
แล้วก็ได้เห็นผลดีกว่าเดิมด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับครับ
ค่ะทีนี้นะคะยังมีอีกท่านหนึ่งค่ะที่มีปัญหาเกิดขึ้นที่เราได้นำเข้ามาสาธิตในครั้งก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าจะเป็นใครแต่ว่าปัญหาของอีกท่านหนึ่งเนี่ยนะคะเป็นปัญหาที่หนักมากเลยเพราะว่า มีปัญหาน้ำหนักขึ้นสัดส่วนเปลี่ยนแปลงหลังจากการคลอดบุตรค่ะเป็นปัญหาหนักใจของคุณแม่หลังคลอดมากเลยนะคะเดี๋ยวในช่วงหน้าค่ะเรากลับมาชม
อืม ใช่
VTR กันค่ะสำหรับอีกท่านหนึ่งนะคะ
หญิงสาวที่อยากมีรูปร่างสวยงามได้สัดส่วน กับปฏิบัติการลดกระชับเรือนร่าง เพื่อเอวเว้าเข้ารูป ลดลง 2-4 นิ้วใน 1 ชั่วโมง ด้วยงานวิจัยของทีมนักวิทยาศาสตร์ไทย ซึ่งได้รับความนิยมใช้กันทั่วโลก คุณจะได้เห็นวิธีการใช้และรอดูผลได้ทันที พร้อมคำยืนยันจากผู้ใช้จริง พบกับ Fit and Firm Figure ทุกวันอาทิตย์ 15:30 น.ถึง 16 น.ทางช่อง TNN2
ชื่อนุชลีวงศ์สุนทรนะคะอายุ 33 ก็ หนักประมาณ 45 นะคะก่อนที่จะท้องน้องคนแรกอะค่ะแล้วก็เอวอยู่ที่ประมาณ 24 คือถ้าซื้อกระโปรงเอว24 มาคือต้องให้ช่างเขาล่นลงข้างละครึ่งเซนให้เหลือประมาณ 23 นิดๆนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณน่าจะเกือบ29 30อะนะคะก็คือใหญ่ขึ้นเยอะอะค่ะคือน้ำหนักจะขึ้นมาประมาณ10 กว่าโล ท้องแรกน้ำหนักขึ้นมา26กิโล ค่ะแล้วพอคลอดน้องออกไปเนี่ยน้ำหนักก็ยุบลงมาหน่อยนึงพอประมาณ 7-8 เดือนก็ท้องอีกคนนึงแต่ว่าพอหลังจากที่คลอดน้องคนที่2ออกมาน้ำหนักก็ไม่ลดเลยอะค่ะค่ะแต่ก็พยายามที่จะออกกำลังกายก็คือแต่เอ็มไม่ได้ออกแบบทุกวันอย่างเงี้ยค่ะเอ็มก็เลยมองว่าถ้าเราออกทุกวันมันน่าจะลดแต่ก็คิดว่าอย่างเอวอย่างหน้าท้องอย่างเงี้ยมันอาจจะยากนิดนึงอะ
เรื่องคลอดลูกแล้วรูปร่างเปลี่ยนไปนิดช่างจะเป็นปัญหาของผู้หญิงแทบทุกคนที่เป็นคุณแม่นะคะกรณีอย่างนี้เนี่ย Slim Safe ของเราเนี่ยช่วยได้แค่ไหนยังไงครับ
ครับได้แน่นอนครับอาจารย์ครับ แต่ว่าต้องเรียน ให้อาจารย์ทราบนิดหนึ่งว่า ถ้าคนที่เพิ่งคลอด
ค่ะ
ก็คงจะต้องใช้หลังจากที่หยุดป้อนนมบุตรก่อน
อ๋
อืม
นะครับหยุดป้อนนมลูกก่อนเพราะ
อค่ะ
ค่ะ
ว่าเราก็ไม่อยากให้สิ่งที่คุณแม่ได้รับไปส่งไปถึงทารก
เพราะฉะนั้นก็แปลว่าคุณแม่อย่าใจร้อน
ครับ
ไหนๆคลอดลูกมารูปร่างแปรเปลี่ยนไปก็ต้องยอมรับการแปรเปลี่ยนพักหนึ่ง
ครับ
นะคะ
มันไม่สายเกินไป
ฮะ
ไม่สายเกินไป
เลี้ยงลูกไปสักพักหนึ่งก่อนแล้วค่อยกลับมาดูแลความสวยความงามเหมือนเดิมนะคะ
ครับ ครับ
อ่า
ครับแล้วเมื่อนั้น ตอนนั้นเนื้อจะนิ่มไปหมด
ค่ะ
ไขมันนิ่มมาก พวกนี้ง่ายมากเลย
ง่ายแหละใช่ไหมคะ
อ่า
พวกนี้ลดพรวดเลยนะฮะ
ค่ะ
ว่าไม่ต้องนวดก็ยังได้นะคนกลุ่มนี้มีไขมันเยอะ
ค่ะ
ถ้านวดเราลงพรวดเลยนะครับ
อืม
แต่ว่ามันไม่มีจำเป็นหรอก ทาเฉยๆนะทาเฉยๆวันละ2 ครั้งอย่างที่ว่าแหละแต่ถ้าใจร้อนอ่ะวันละ3
ค่ะ
ครั้งอ่ะถ้ามีเวลาเยอะๆนะฮะ
ก็จะดีนะคะ
ก็ ทามันอยู่ที่บ้านนั่นแหละ
ค่ะ
นั่งดูทีวีก็ทาไปเรื่อยๆนะมีเวลาว่างก็ จับขึ้นมาทานะคลึงเบาๆมันก็ลงไปเองอ่ะไม่ต้องไปให้ใครนวดหรอก
ค่ะ
อาจารย์ขารายการของเราเนี่ยเคยนำเอาคนที่มานวด
ไม่ต้องไปเสียเวลาหรอก
แล้วเรานวดให้1 ชั่วโมงดูเนี่ย
ครับ
จนกระทั่งคนดูหลายคนนึกว่าเราจะนวดให้เขา
นึกว่าจะรับนวดให้ด้วยนะคะ
ครับครับ คือตรงนี้คือความเข้าใจผิดที่เรา ที่เราผิดเองนะฮะ <laughs> เราไปสร้างสื่อที่เราทำให้เข้าใจว่ามันต้องนวด
เขาเลยนึกว่าเดี๋ยวเนี่ยเขาจะต้องมาให้เรานวดให้เขาแล้วล่ะแต่
ครับ
แต่เพียงเพราะว่าเราอยากจะพิสูจน์
มันไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ว่า ได้ผลจริงๆ
ใช่ครับ
คือเราพิสูจน์ว่าถ้านวดมันเร็วขึ้น
ใช่ไหมคะ ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดทามันช้าหน่อยนึงแต่อย่างที่อาจารย์พิเชษอธิบายไปไงคะคนเราเนี่ยไปนวด1ชั่วโมงเนี่ยนะคะเดินทางไปที่นวดก็ชั่วโมงหนึ่งเ
อืม
ใช่
อืม
ดินทางกลับอีกชั่วโมงหนึ่งเบ็ดเสร็จ1ชั่วโมงใช้เวลา3ชั่วโมง
ค่ะ 3
ครับ
นะคะ
ชั่วโมงอาจารย์
เพราะฉะนั้นอย่าใจร้อนเรื่องของการที่ให้มันลดอย่างรวดเร็วทนเอานิดนึง
ค่ะ
อืม
มันอาจจะ2เดือนแล้วลดแต่ก็ไม่เป็นไรค่อยๆทำไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เช้า2นาทีเย็น2นาทีเช้า2ฝาเย็น2ฝาไปเรื่อยๆ
ครับ
สะดวกสบายด้วยทำด้วยตัวเองอะนะคะ
ใช่ครับก็คือว่า ผมมันนึกเพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
นอกจากว่าเราทาเองแล้วมันก็จะเพรียวได้นะ ท้องลาย
ช่วยได้ด้วยเหรอคะ
จะหายไปด้วย
อืมค่ะอาจารย์คะแล้วอย่างนี้วิธีการใช้สำหรับผู้หญิงหลังคลอดบุตรเนี่ยแตกต่างกับผู้หญิงทั่วไปไหมคะ
ไม่ละครับธรรมดาธรรมดาเหมือนกันหมดเลยฮะ
อืม
ง่ายที่สุดเลยครับไม่ต้องมีวิธีพิเศษอะไรยังไง
ค่ะ
ขอให้ครีมซึมเข้าไปก็เพียงแต่ว่าอย่าไปทาที่กระดูกแล้วกันเพราะที่กระดูกไม่มีไขมัน
อ๋อ
อ๋อ
ทาบริเวณที่มีไขมัน
ที่มีไขมัน
ครับ
แต่ถ้าที่ทราบมาเนี่ยถ้าเป็นมันนิ่มเนี่ยจะไปได้เร็วกว่ามัน
นะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แข็งใช่ไหมคะ
โดยเฉพาะคนเพิ่งคลอดบุตรนะอาจารย์ก็
อ่า
อืม
มีไขมันธรรมชาติที่สร้างขึ้นมาในระหว่างที่เราอุ้มชูทารกในท้องมันก็
อ่า
ค่ะ
แน่นอนนะครับกลุ่มนี้จะลดได้เร็วนะฮะแล้วก็จะเป็นกลุ่มที่
ค่ะ
นักนวดเนี่ยเขาชอบนะ
ค่ะ
เขาจะโอ้ย
มันเห็นผลชัดเจนใช่ไหม
มันเห็นผลชัดเจน
เหมือนงานง่ายของเขาด้วยนะคะอาจารย์
ครับ
ไม่แต่ตรงนี้มันก็ต้องทำให้คนรู้ด้วยนะอย่างบางคนเนี่ยพอทำไปช่วงที่เป็นมันเหลวเนี่ยเขา
แต่
ค่ะ
จะลดลงไปง่ายใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วพอเขาทำไปสักพักเนี่ยมันเหลวเขาหมดละเหลือแต่
ครับ
ค่ะ
มันแข็งเขาบอก
ช้าลงแล้วอืม
มันไม่ได้ผลนะเพราะตอนนี้ไม่เห็นจะลงเลยเ
อืม ครับครับ
เหมือนคงที่แล้ว
ขาลืมนึกไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยช่วงที่เขาลงเร็วเนี่ยเพราะเป็นมันนิ่ม
ค่ะ
ใช่ครับ
แต่พอเป็นมันแข็งเนี่ยมันไม่ลงเร็วแล้วแต่เขาเกิดความเข้าใจผิด
ครับ ครับ
ว่ามันไม่ได้ผลละมันไม่ใช่มัน
อือฮึ ครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องของสรีระของเขาที่เขาไม่มีมันเหลวเหลือแล้ว
อืม
ครับครับ ส่วน
ทีนี้ก็
ใช่ไหมคะ
ที่เหลือน้อยๆเนี่ยมันจะยากขึ้นยากขึ้นยากขึ้น
ต้องดูแลอย่างต่อเนื่อง ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะว่ามันอย่างเอาง่ายๆเวลาเราซื้ออาหารมาเนี่ยถ้าเราไปดูไอ้ตรงมันเหลวเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
มันหั่นง่ายมันอะไรง่ายแต่พอมันแข็งเนี่ยมันหั่นยากมากมันก็
ครับ ครับ
ใช่มันเหมือนมันหนาแน่น
เหมือนกัน
ครับ
กว่านะคะอาจารย์ใช้แค่5นาทีเช้าเย็นเนี่ยมันน้อยไปหรือเปล่าคะอาจารย์
ใช่
คือถ้าอยากจะให้เร็วก็ใช้ให้มันมากขึ้น
อืมคือว่างเมื่อไหร่ก็ใช้ไปใช่ไหมคะ
นะก็มันครับ คือเราต้องการออกมาให้มันสบายสบายอ่ะนะ
อืม
ให้การลดไขมันส่วนเกินเป็นความเพลิดเพลินของชีวิต
อ๋อ
<laughs>
ดูสบายขึ้นมาทันทีเลยนะคะ
ครับใช่สบายสบาย
ค่ะ
แต่คนบางคนเนี่ย จะเร่งโดยไม่รู้จักคิดชีวิตก็เลยหงุดหงิด
ไม่เป็นสุขเลยนะคะอาจารย์ไม่รู้จะทำตัวยังไงและทีนี้การทาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทาบ่อยขึ้นก็จะเห็นผลเร็วขึ้นใช่ไหมคะอาจารย์
ครับครับ ใช่ครับใช่ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยอยู่บ้านง่ายๆเรามีโลชั่นสูตร Slim Safe อยู่เนี่ยจะหยิบมาใช้เมื่อไหร่
ใช่ครับ
ก็หยิบมาใช้เราก็
นี่
ครับ
จะสวยขึ้น
สบีวิธีง่ายๆ
ค่ะ
นะคะ ขณะที่เรากำลังดูทีวี ก็มีไว้ข้างๆ
ครับ
อืม
เทใส่มือแล้วก็ดูไปก็คลึงไปคลึงไปพอเรารู้สึกว่ามือมันเริ่มฝืดๆแสดงว่ามันหมดแล้วก็เทใหม่
คลึงไปเรื่อยๆเทใหม่
ครับ
แล้วก็จุดเนี้ยทำได้จริงๆ
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
คือเราจะเล่นสโลแกนกับผลิตภัณฑ์นี้ได้ค่อนข้างง่ายเพราะเป็นสิ่งที่ใช้แล้วมันเพลิดเพลินนะฮะเรามีสโลแกนไว้เพียงทาพาเพรียวไม่เชื่อก็นวดครั้งเดียวเพรียวทันใจให้ดู
ค่ะ ค่ะ
คนก็ถามว่าอ้าวตอนนี้ลดไป3นิ้ว4นิ้วแล้วฉันอยู่อย่างนี้ตลอดชีวิตหรือเปล่ามันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เราก็บอกว่าเอาละสาวไทยทันสมัยยุคนี้เนี่ยควรจะมี1ขวดตั้งไว้บนโต๊ะเครื่องแป้ง
ค่ะ
เพียงทาพาเพรียวนวดครั้งเดียวเพรียวทันใจมีไว้คู่กายจะได้เพรียวสบายตลอดกาล
โอ้สโลแกนสวยงาม
แหมเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะ
ค่ะ
โอ้ยน่าเสียดายเวลาเราหมดแล้วอะแต่ว่าเรายังคุยกับอาจารย์ยังไม่สะใจเลยคงจะต้องคุยอะไรกันเพิ่มเติมนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดตอนนี้ช่วงนี้เวลานี้ถ้าเกิดมีใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็โทรเข้ามาได้ที่ 026464800 หรือไม่งั้นเข้าไปรู้รายละเอียดของเราได้เลยที่
ค่ะ
www.fitandfirmfigure.com แล้วก็จะทำให้มั่นใจอย่างที่บอกว่าเพียงทาพราเพรียวแล้วก็
นวดครั้งเดียว
นวดครั้งเดียวก็จะเพรียวทันใจ ถ้าเป็นสาวสมัยใหม่
ก็มีไว้คู่กายจะได้เพรี
มีไว้คู่กายก็จะได้สบายตลอด
ยวสบายตลอดกาล
เพรียวสบายตลอดไปเห็นไหมคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องง่ายๆสำหรับคนที่ต้องการดูแลรักษารูปร่างของตัวเอง
อาจารย์คะคราวหน้านะคะเรายังมีอีก2เคสค่ะที่จะมาขอคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะจากอาจารย์พิเชษฐ์ในเรื่องของการจัดการกับปัญหาเอวหนาพวกหน้าท้องต่างๆทั้งหลายเนี่ยนะคะว่าเราจะใช้โลชั่นสูตร Slim Safe นี้จัดการกับปัญหานี้ยังไงด้วยนะคะ
แต่อย่างน้อยที่สุดต้องจำนะว่าเอวหนาเนี่ย5 นาทีเช้าเย็นเห็นผลทันใจเนี่ย
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
เอาละครับวันนี้เรา3คนลาก่อนละครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ้วนเป็นหมู <laughs> บางทีก็ล้อบอกว่า พกห่วงยางมาทำงานด้วยอะไร หมดกำลังใจทำ <laughs> คือหากางเกงใส่ยากมาก
เราสามารถที่จะ เป็นประติมากร
ค่ะ
รูปร่างของเราขึ้นมาใหม่ได้
ไม่ค่อยมั่นใจตัวเอง ปัจจุบันตอนนี้ก็ 70อะค่ะ หลังจากที่ไปต่างประเทศมา ไดเอทไปหาปรึกษาหมอ
Slim Safe ของเราเนี่ยออกฤทธิ์
ค่ะ
แสดงฤทธิ์เป็นทวีคูณเลย